ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หกเก้า หกเก้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษ ประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ได้จะซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า